สี่
อื
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ม
นะคะ <laughs> พ่อดื่มนมกินขนมแล้วนะคะ
อืมอร่อยเหลือเกิน
ไหนขนมกินหมดแล้วเหรอ
เอาเกินกิน
อ๋อจ้ากำลังกินจ้า
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้พ่อดื่มนมกินขนมนะคะ ตอนทุกเช้าพ่อมี พ่อมีพลังแข็งแรง <laughs> แข็งแรงขึ้นทุกวันเลย
อะไร เปิดข้าวให้ ของนมมากิน อืม ข้าวอาจจะผิด มันไม่เปิด
มีพัสดุมานะคะ สั่งของมา เดี๋ยวจะแกะพัสดุด้วยค่ะ เฮ้พ่อชูสองนิ้ว
มันนักกล่องอะไรมันบางคนนี้เป็นฝึกอ่ะ
ไหน นี่เหรอ
อืม
นี่เหรอ กระดาษทิชชู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยห่อกระดาษทิชชู่เอาเอามาให้แพ็คหนึ่ง
อืม อืม
เดี๋ยวจะแกะกล่องพัสดุนะคะ
ว่าความรอแม่ไปไหน อืมแปดโมง
นี่มันสั่งมาอันนี้เป็นชา อันนี้เป็นชาเย็น ชาเย็น
อืม
ชาเนี่ยชาเย็น ชาเย็น ชาเย็นสองห่อ
ใครไปกินได้กัน
อืมกินชาเย็น
อืม
กินชาเย็น มันสั่งแล้วกิน ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซื้อที่เขาชงแล้วไงไปชงกินเอง
แพงนะ
ไม่แพงหรอก สี่สิบบาท มีสิบห้าซอง ห่อหนึ่งห่อหนึ่งมีสิบห้าซอง อันนี้
ที่แพงที่สุดก็เรียกว่าแซนด์วิช นี่แหละที่เอามาทำเป็นลูกกันผสม แคลเลียมในกิโลละแปดพันกว่าบาท ก็ลองนึกดูถ้าขายทีละทีละสิบตันยี่สิบตันมันเป็นยังไง
เงินมหาศาลเลยค่ะ
แต่สำหรับเราเราขายไปตันละสามสิบกว่าล้าน
โอ้โห
นะ
คือ
เสีย
โอ้
เหมือนเหมือนได้ของทิ้งเลยเพราะว่าเพราะว่านั่นแหละครับที่ผมบอกว่า ต้องเติมเติมหนึ่งนะความโปร่งใสเข้าไปบวกกับความรับผิดชอบของประชาชน
ไม่ใช่
ค่ะ
ครับไม่เช่นนั้นก็จะเจอปัญหาตรงนี้เยอะมากนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่าลาวเนี่ยวิกฤตเพราะว่า เงินตราต่างประเทศหายไปเลย
อืม
ค่าค่าท่องเที่ยว
ค่ะ
ตกมาปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ที่น้ำมันตกน้อยลงนะคะ
นั่นแหละครับเข้าสู่ที่ที่ไม่มีน้ำมันก็เพราะว่า โดยปกติเรานำเข้าน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่มี
ขัดมืออย่างดี
จาก เข้ามาก่อน อย่าลืมนะฮะเวลาน้ำมันเข้าไปในลาวเสร็จปุ๊บต้องขาย
น้อยวัน
มาเมื่อวาน
แต่พอขายไปจีนแล้วเนี่ยถ้าสั่งน้ำมันจากไทยก็ต้องจ่ายเป็นบาทหรือครับ ก็ต้องเอาจีนมาเติมให้
สั่งโลชั่น
ถ้าเรา ข้าราชการของเรา ก็ไม่ยอมรับ นั่นแหละครับ เพราะว่าเงินเงินมันไม่ขึ้นอุดมก็ตกงานเป็นล้านนะครับ
อืม
ธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคบริการท่อง
ไม่หรอก
อืม
เที่ยวอะไรพวกนี้นะครับ นี่แหละฮะคือความไม่มั่นคง
อืม
ดังนั้นการตลาดการมีทรัพยากรการบริหารจัดการการใช้ทรัพยากรมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ไม่หรอก
สั่งที่ไหนเซเว่นเลยเนี่ย
สั่ง จากเฟซบุ๊ก
เรานึกภาพตามนะครับตอนนี้ทรัพยากรมนุษย์ในลาวเนี่ย
เขาลดราคา
ในอดีตประเทศไทยไม่ได้ แต่ที่จะเป็นอนาคตเด็ดขาดไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาอีกต่อไป
อืม
เพราะว่าเรียนไปก็
อืม
ไม่มีค่าชีวิต จากอันที่สองก็เงินก็ถูกกดเงินก็ตกต่ำอะไรนี้นะครับก็ไม่รอดและจะเรียนทำไม นะครับผู้มาเป็นกรรมกรมาเป็นอะไรเนี่ยในเมืองไทยยังมีมากกว่าเราถึงห้าหกเท่า ที่ขนาดว่าเป็นแรงงานเขาเรียกว่า unskilled เพราะฉะนั้นคำว่า skilled labor จะหายไป ถ้าถ้าถ้าปรับตัวไม่ทัน นะครับมีรถไฟแล้วเรียบร้อยเชื่อมกับจีนแล้วเรียบร้อยทุกวันนี้ก็ ทรัพยากรมนุษย์ของเราที่ที่พอพัฒนาขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งก็คือผู้ช่วย นะครับ ของเรา นะครับผู้ช่วยผู้ช่วยนะครับอย่างนี้สามารถขายได้อยู่ นะครับก็แต่นอกนั้นที่พอไว้วางใจได้หน่อยก็จะเรื่อง
กินเสร็จแล้วเหรอ
การบริการ
อืม
รถไฟอะไรพวกนี้นะครับ ขนาดขายตั๋วเนี่ยก็ก็ยัง ก็ยังอยู่ใน จองทางออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้เป็นตลอด นะครับเพราะอะไรเพราะว่าทำมาหากินจากบริษัทรับจอง เออก็เนี่ยแหละฮะมันมันก็เลยถึงว่ามันสนุกนะคนเขาจะเข้าไปแบบสะดวกสบาย ก็ยังต้องไปลุ้นว่าไปจองแล้วเข้าได้ไหม เนี่ยอันนี้สำคัญครับสำคัญแล้วก็อีกเรื่องก็คือลาวเนี่ยต้องการเป็นแบบ จริงๆท่านทองลุน สีสุลิดนะครับ ทูตสมัยตอนที่ยังเป็น นายกรัฐมนตรี บอกว่าการเป็นหม้อไฟของเอเชียไม่ใช่ความคิดของเรา แต่เป็นความคิดของธนาคารโลก
โอ้
ธนาคารโลกนะครับเป็นคนที่ไปสร้างแค่แล้วก็บอกว่าลาวมีความเหมาะสม ครับแม่น้ำอยู่ในแม่น้ำโขง อาบน้ำแล้วก็แม่น้ำโขงไหลลงมาโดย มีก็สร้างระบบเขื่อน อันนี้เป็นต้นนะครับวิธีคิดแบบนี้คือธนาคารโลก
แล้วมันไม่เอาเกิดแล้วขอโทษค่ะว่าทำไมถึงไม่
ก็ เพราะฉะนั้นเขื่อนแรกที่ธนาคารโลกเขาการเงินที่
นี่ไง หนึ่งห่อมีสิบห้าซอง นี่
สามเดือนต่อมาครับ
หนึ่ง
อืม
ผลิตไฟฟ้าได้ประมาณหนึ่งพัน
ห่อหนึ่งมีสิบห้าซองซอง สี่สิบบาทชงได้สิบห้าแก้ว
ได้
ร้อยกี่บาท
นะ
ห่อเท่าไหร่ใหญ่ห่อใหญ่
มันเหลือไว้ให้เราก็
ห่อนี้สิบห้าเอ้ยสี่สิบบาท
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมา
สี่สิบบาท
อืม
มีสิบห้าซอง
อืม
ชงได้สี่สิบแก้ว
อืม
ห่อเนี้ยชงได้สี่สิบแก้ว
มันมีกี่ห่อ
สิบห้าเอ้ยชงชงได้สิบห้าแก้ว
เริ่มที่
หนึ่งห่อมีสิบห้าซองชงได้สิบห้าแก้วสี่สิบบาท
นะครับก็เรียกว่าเขตนาช้าง ทุกวันนี้เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่แล้วก็
ถ้าเราไปซื้อเขาก็แก้วละสี่สิบ
ไปตัดพื้นที่
อืม
โขงช้างนะช้างก็
หืม
ช้างเนี่ยจะมีสองโขงที่เดินกันไปกันมานะครับก็อยู่ที่นาช้างนาช้างนี่อยู่ในไทย
หนึ่งห่อมีสิบห้าซอง ชงได้สิบห้าแก้ว ชาเย็นน่ะชาเย็น
อืม
อีกที่หนึ่งอยู่ที่ไชยบุรี นะครับช้างสองโขงนี้นะครับเขาคือคือช้างเนี่ยนะฮะเขาเขาไม่ผสมกันเลย
นี่ไง นี่ไงมีซองแบบนี้
ครับเวลาฤดูผสม
อืม
มา
พันธุ์เขาจะข้ามไปข้าม
อืม
มีสิบห้า
กันมา
อืม
ซอง
สองโขงอย่างนี้ นะครับทำไมต้องไชยบุรีไชยบุรีเป็นพื้นที่ที่มีช้างอุดมสมบูรณ์ที่สุดเหมือนเป็นเขตเดียวกันกับจังหวัดน่าน
เดี๋ยว
ที่เรามีทุ่งช้าง
มันก็กินได้นาน
เยอะไหมล่ะสมัยเราก็เรียกว่าทุ่งช้างซึ่งมันก็มีช้างเยอะมาก
ใช้ได้นานขายด้วยป่ะ
มันก็
ทุกวันนี้ก็ไม่เหลือแล้ว
ฮะ
หืม
อะไร
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไป
ขายด้วยป่ะ
ไม่ขายซื้อมากิน
แล้วก็ป่าไม้ใน สี่ร้อยห้าสิบ
มันก็ดูแลตัวเองด้วยนี่แหละซื้อของบำรุงกิน
ป่า
ซื้อแบบ
แล้วก็ส่งไฟฟ้าแล้วหน้าแล้งผลิตไฟฟ้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ประหยัดประหยัด
หน้าฝนก็ผลิตไฟฟ้าได้ไม่เต็มที่เพราะว่าถ้าปล่อยน้ำลง ช่องทางสนองเขื่อน นั่นแหละครับเวลาอยากจะสร้างก็เพราะอยู่ แต่เวลาสร้างเสร็จแล้วก็มันเป็นเพราะนั่นมันเป็นเพราะนี่ ยกเว้นมนุษย์เราเนี่ยไม่โทษ
แล้วโบแบงค์จะรับผิดชอบอะไรไหม
ครับ อ้าวไม่ใช่ประเทศของฉัน ครับนั่นแหละครับ ไม่ไม่มีใครรัก
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ซึ่งผมได้ยินคำนี้ผมก็ดีใจ ผมก็บอกว่าเออถ้างั้นก็ก็ต้องหา
พ่อดื่มนมกินขนมนะคะ <laughs> ตอนเช้า
ถ้ามีใครไปทำนะไม่งั้น
มีพลัง มีพลังแข็งแรง <laughs> แข็งแรงขึ้นทุกวันฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นพลังงาน เอเชียทุกวันนี้ย่อมลงมาเป็นประเทศ ก็เพราะว่ามาต้องมาจากอาเซียน
เมื่อกี้สั่งของมาแล้วก็แกะกล่องพัสดุนะคะ นับดูของว่าครบหรือเปล่า
ก็เลยต้องมองต่อครับว่า ป่าไม้ธรรมชาติ
<laughs> โอเค ครบนะคะ
เหล่านี้มันช่วยยังไง แล้วก็ใช้ร่วมกันอย่างเขื่อนของเราทุกวันนี้ บอกได้เลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นธรรมชาติ เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ผู้นำมา แต่เวลา มีภัยพิบัติเกิดขึ้น เราโจมตีที่มันก็ไม่ถูก ต้องโจมตีที่คนใช้ด้วย ใช้ไม่บรรยะบรรยังว่าแต่คนอื่นแต่ตัวเองก็เออนะ ไม่เป็นไรฉันไม่ตายก็พอ ครับวิธีคิดอย่างนี้ตั้งไป ตั้งไป เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเราจึงต้องลงทุนกับเรื่องนี้แล้วบอกได้เลยว่าทุกวันนี้โลกเนี่ย สามหมื่นห้าพันล้านครั้งแล้วแต่ตะวันออกแปดที่สองกัน
ใช่
น่ากลัวขนาดไหนพูดดีความจริง
To be continue next week ต่อไปนะคะข่าวเป็นไงข่าวดีจริงๆนี่น่าโลกเรามันถึงได้เจอภัยพิบัติธรรมชาติเยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณมากๆเลยนะอาจารย์คณิตค่ะไม่เป็นไรในวันเสาร์นะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้แข็งแรงแข็งแรงด้วยทุกคนนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อที่ทำงานที่แข็งแรง
ครับ
เป็นไปอย่างนี้นะคะคุณวิรัตน์คุณคุณวันนี้นะคะอาจารย์คณิตเป็นพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าอาทิตย์หน้าสำหรับอาจารย์และคุณวิรัตน์เราลาไปนะคะในวันนี้ทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
อาเซียนเป็นหนึ่งโดยที่เราเสมอ เรากำลังไปทางนั้น หล่อล้อมใจ ให้เป็นหนึ่งเดียวอาเซียนเป็นหนึ่ง แต่สังคมนี้ ไม่ได้แบ่ง สุขมันคง
ขณะนี้คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท จากนี้ไปเราเชิญรับฟังรายการ เก้าทันข่าว